เจ้ามือบิตคอยน์ต่างจากอีธีเรียม เจ้ามือบิตคอยน์กับเจ้ามืออีธีเรียมครับมีกลยุทธ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ในขณะที่เจ้ามือบิตคอยน์กำลังสะสมสินทรัพย์เรื่อยๆครับแต่เจ้ามืออีธีเรียมเนี่ยกำลังเทขาย สัปดาห์นี้ครับบริษัท Glassnode สังเกตถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนครับระหว่างเจ้ามือ Bitcoin กับเจ้ามืออีธีเรียมโดยทางบริษัทเนี่ยระบุว่าเจ้ามือหรือว่าวาฬอีธีเรียมนะครับจะเริ่มเทขายสินทรัพย์ตั้งแต่ปี 2020 โดยได้เทขายออกไปถึง 20 ล้านดอลลาร์แล้วนะครับ ในทางกลับกันครับวาฬของ Bitcoin เนี่ยกลับค่อยๆสะสมสินทรัพย์อย่างเงียบๆนะครับ แม้ว่าราคาของ Bitcoin จะร่วงอย่างรุนแรงจากเหตุการณ์การล้มละลายของกระดานเทรด FTX หรือแม้ว่าจะมีการพุ่งอย่างรุนแรงของราคาเหมือนในช่วงปี 2021 ครับ กลยุทธ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนของวาฬทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยทำให้เกิดทฤษฎีที่แชร์กันอย่างแพร่หลายครับบนโลกโซเชียลว่าเจ้ามือฝั่ง Bitcoin กำลังหาทางโจมตีเหรียญ Ethereum อยู่ครับ นายสตีเฟน ลัปกานะครับหัวหน้าฝ่ายบริการลูกค้าสำหรับบริการส่วนตัวที่เกี่ยวกับ Bitcoin ของบริษัท Swan ครับได้บอกกับสื่อ Decrypt ว่า บริษัทของเขาเนี่ยพบว่ามีคนที่มีรายได้สูงจำนวนมากครับที่ต้องการขาย Ethereum แล้วก็หันไปถือ Bitcoin และบอกว่าสาเหตุหลักๆมาจากข้อกังวลด้านกฎหมายครับ Ethereum อยู่ภายใต้แรงกดดันด้านกฎระเบียบในขณะที่ Bitcoin เนี่ยไม่ได้อยู่ภายใต้แรงกดดันนะครับ คำพูดของเขาในโดนใจนายเจสซี่ เทรดเดอร์ครับ CEO แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Amboss ซึ่งเป็นบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลของ Lightning Network ครับ ก็ได้กล่าวไว้ครับว่า Bitcoin มีฟังก์ชันง่ายๆมันเป็นเงินที่ดีกว่าต่างจาก Ethereum ที่มีความซับซ้อนที่น่าสนใจ แต่มันก็เสี่ยงที่สูญเสียแนวทางของตนเองในตอนแรกแล้วก็หันไปเอาดีด้าน Smart Contract และการทำ Hard Fork Kernel Go นะครับ นักวิจัยรุ่นเก่าของบริษัท Messari นะครับบอกกับ Decrypt นะครับว่าการโอนไป Stake อาจดูเหมือนขายบน On-Chain แต่มันไม่ได้ขายจริงๆนะครับเขาเสริมครับว่าแม้จะมีความแตกต่างอย่างมากของจำนวนของวาฬทั้งสองฝั่งแต่ก็ไม่ได้บอกว่าห้ามเอามันมาเปรียบ แต่ข้อมูลต้องมีความถูกต้องนะครับส่วนนายอังเดร ดากอสนะครับหัวหน้าฝ่ายวิจัยของ Deutsche Digital Asset ครับ เห็นด้วยกับนายกอลนะครับโดยสังเกตว่าปริมาณ อีธีเรียมบน Smart Contract นะฮะ เพิ่มขึ้นแบบสอดคล้องกันครับผม เขาทวีตว่า Glassnode เนี่ยไม่ได้รวมอีธีเรียมที่อยู่ใน Smart Contract ในข้อมูลดังกล่าวแล้วก็เสริมจำนวนอีธีเรียมที่เจ้ามือรายใหญ่ที่สุด 1% ถือไว้ไม่ได้ลดลงเลยนะครับ ตัวเลขก็อาจจะดูเหมือนบอกอะไรบางอย่างกับเราได้แวบแรกครับ แต่ว่าพอมุมมองที่แต่ละคนบอกก็อาจต้องบอกว่ามันแตกต่างกันออกไป คือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่ pro Bitcoin นะบางคนเขาไปก็ไป pro Ethereum นะครับมันก็ต่างคนต่างมุมมอง แต่สิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้คือว่า Bitcoin คือต้นตำรับของ cryptocurrency นะครับที่ ถูกสร้างขึ้นมาโดยซาโตชิ นากาโมโตะนะครับ มันไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้าง แต่ในทางกลับกัน Ethereum เนี่ยนะครับ เรามี ไวเทรินใช่ไหมครับบูทริไวเทรินเนี่ยเป็นคนที่ เหมือนเป็นบิดาแห่ง Ethereum นั่นเอง เรารู้ว่าใครเป็นคนอยู่ในเบื้องหลังเหรียญนั้น แล้วความซับซ้อนต่างๆเนี่ย Ethereum มันก็มีความซับซ้อนค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าในขณะที่ Bitcoin เองเนี่ยมันยังคงเดิมจำนวนเท่าเดิมนะครับ ไม่มีใครทำอะไรมันได้ ถ้าเป็นมุมมองของผม ผมมองว่า Bitcoin มีความคลาสสิก มีความเป็นอมตะมากกว่า แล้วก็น่าจะเป็นแนวโน้มที่จะกลายเป็นสินทรัพย์หลักในอนาคตได้มากกว่านะครับ Ethereum เนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันโอเคมันเป็นเหรียญอันดับ 2 ของโลกก็จริง แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องไป pro อะไรมันมาก แต่ถ้าเกิดมีถือไว้มันก็ดีนะ เพราะว่าราคาเนี่ย มันก็มีโอกาสขึ้นสูงได้อีกเยอะเลยนะครับ แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรครับ ระหว่าง Bitcoin Ethereum คุณชอบเหรียญไหนมากกว่ากันนะครับสำหรับรายการนี้ BitcoinCrazy แน่นอนต้อง Bitcoin เท่านั้นนะครับฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับทุกวัน 8 โมงเช้าได้ด้วยนะฮะทาง ZKBstudio นะครับ เราจะบ้ากันที่สุดครับในเรื่องของ Bitcoin ครับผม คุณสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันโดยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet ด้านล่างนี้นะครับ เท่าไหร่ก็ได้นะครับหรืออยากจะเป็นสมาชิกของช่องนี้เปย์แบบรายเดือนเป็นสมาชิกกันก็กดปุ่มจอยใต้คลิปครับ เลือกได้เลยครับว่าจะเปย์แบบไหนนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ความใจดีของคุณก็แล้วกัน วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ